ปาดพ่อแม่พี่น้องจ้า มึงเห็ดอิโนกิ พาไอทิศมาย่างออกกำลังกายเบิ่งเนี่ย เห็ดอิโนกิเต็มอยู่นี่จ้ะพุ่นน่ะ พี่น่ะ พี่น่ะแม่นหมดเลยพุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะ ว้าย พาเรามาย่างออกกำลังกาย เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น่ะ สับลาบอยู่พี่น่ะเต็มคอนอยู่ โอ้ยคือหลายคักแท้ เบิ่งแน่นี่จะว่าเฒ่านี่เบิ่งแน่นี่จ้ะพุ่นน่ะ โอ้ย บ่รู้ว่าเราสิลักเกิด ปีที่แล้วเราก็บ่ได้เกิดเร็วปานนี้ได้จังได โอ้ยพี่น่ะ อยู่ข้างล่างพี่ก็แม่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย เต็มอยู่พุ่นน่ะจ้ะ โอ้ย พี่น่ะ ว้าติโถ พุ่นน่ะ เต็มอยู่ใต้ขอนไม้พุ่นน่ะ โอ้โลกองข่อย มึงแน่จ้ะพี่ โอ้ยโอ้ โอ้ เอา มึงขอนนี่แล้วขึ้นมา มึงแง่พี่น่ะข้างล่างพี่น่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะเต็มอยู่ข้างในพี่น่ะ ปาด ตอนนี้แม่งแต่เห็ดอิโนกิเอาโอ้ยจ่อย มึงแน่จ้ะ งัดเราออกมาถุงก็เดี๋ยวมา สร้างต่อแล้วบริงัดเราออกจากขอนใหม่แล้วเราก็ อยู่ของเราได้ มึงแน่เลย พุ่นน่ะ เต็มอยู่ โอ้ย อันนี้ก็งาม ตอนนี้มีแต่เห็ดอิโนกิจ้ะ แม่น โอ้ยพวกเจ้าเบิ่งดีๆพุ่นน่ะ ไอ้ทิศยืนถ่ายพุ่น ดีแล้วที่เอากล่องมานำ ว่าซั่นแล้วบ่ได้ถ่ายพวกเจ้าเบิ่งแน่เลยพุ่นน่ะ อุ้ย แต่ว่าเอาบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าบ่ได้เอาถุงเอาหยังมาเนาะ อืม พุ่นน่ะ เห็ดเต็มตัวอยู่ พุ่นฟังทางพุ่น แม่นหมดเลย โอเคจ้ะอุ้ย เลือดอีหลีพุ่นน่ะ ให้เบิ่งแค่นี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าจ้าก็บ่ได้เอาถุงเอาหยังมาดอก พุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่มีตั้งแต่ต่อเห็ด มีแต่ดอกเห็ดบ่ พุ่นไอ้ทิศข่อย ลมแห้งแห้งมื้อนี้ <laughs> ยินหาวบ่เฒ่า แต่มางัดกัน เพิ่นว่าฉันซอยเจ้าเบิ่งเห็ดอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าจะซอยเบิ่งจังได๋ยามผ่านเห็ด ฉันบ่รู้ว่าสิเกิดต่ำปานนี้ก็ได้ ใส่เสื้อสีแดงลูกชายเพิ่นซื้อเป็นของขวัญให้ อ้าวนกจ้ะ เบิ่งเห็นบ่นกพ่อแม่พี่น้องจ้านกตัวดำๆมันจะสิสู้ให้เบิ่งใกล้ๆเอ้า เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าน่ะจ้ะเป็นตัวดำๆน่ะเพิ่นนอน เพิ่นหนาวเพิ่นเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้ ลมแห้งฝนตกลิ้น มันก็สิบินอยู่ได้จังไดเนาะมันก็เย็นนะจ๊ะเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พาอ้ายมาย่างออกกำลังกายพาอ้ายลดหุ่น ดีใจเห็ดอิโนกิ พุ่นน่ะ โอ้ หลายคัก งามอยู่จ้ะ เอ้ยพ่อแม่พี่น้องนะ เห็ดหูหนูแห้งเต็มขอนอยู่จ้ะพุ่นน่ะ มันจำสับลาบ จะไม่แห้ง ตรงนี้นี่ บ่ต้องเสียเวลาไปตากแห้งยากแล้วจ้ะเนาะ นี่พุ่น เต็มอยู่ เฮ้ย มือมายางทั่วกะมายางเล่นกับมาพอเฮ็ด <laughs> เลยบ่เป็นอันยางเลยประเทศ แนมแตะน้ำข้างทางจนตาเอกแล้ว <laughs> อยากขัดหลัง พามาเบิ่งมายาง ออกกำลังกาย มึงเฮ็ดหูหนูสีเหลืองจ้ะพุ่น หอยสับหลาบอยู่ทั้งต้นไม้พุ่น เห็ดหูหนูสีเหลือง พายาง ชมยามบรรยากาศ ยามแลง อันนี้สี่โมงแลงนะจ๊ะเนาะ สี่โมงแลงแล้ว ช่วงนี้กิจกรรมจะหลายอย่างโพดทั้งลูกหลานมาทั้งสิพาอายย่างเที่ยวทั้งสิเข้าป่า แล่นตำหน้าตำหลังอยู่จ้ะ พายางอายย่างออกกำลังกาย เราสิลดหุ่นเรา อีกแล้ว <laughs> ในต้นไม้ บรรยากาศ ได้ <laughs> ย่างลัดป่าลัดดงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลัดป่าลัดดงย่าง ทุกซอกทุกมุมไปละ บอกกันว่าตรงนี้นะเขาจะนำมาปูหิน ไอ เวลาเราย่างไปเฮ็ดงานเราสิย่างลัดมาทางนี้แล้วก็ออก มันจังบ่ไกลว่าซั่นแล้วว่า จังบ่ได้ย่างอ้อมไกล ย่างลัดเข้ามานี่ก็ ย่างประมาณสัก สิบห้านาทีก็ฮอดถึงก็ถึงที่ทำงาน ชมบ้านชมช่องเข้าเจ้า พุ่นน่ะ มื้อนี้ลม ลมเริ่มแห้งตั้งแต่ บ่ายสามเนาะจ้ะเนาะ บ่ายสามโมงกว่า บ่ายสามโมงแล้วไป บ้านช่องเข้าเจ้า ว่าสิย่างลัดไปเบิ่งไอ้ตรงที่ เห็นนางรมเพิ่นเคยเกิดเป็นช่ออยู่น้ำเอกอยน้ำสนามหญ้า เลยบ่ได้ไปซ้ำ ย่างลัดออกมาทางพี่พุ่นบ้านจอยอยู่พุ่น บ้านจอยอยู่พุ่นจ้ะ ปกติเออบ่ได้ย่างทางพุ่นย่างลัดเข้ามาทางนี้เอา ทางนี้จอยบ่เคยย่างมาจักเที่ย พาพ่อแม่พี่น้อง เดินออกกำลังกายแน่เก็บเห็ดแน่ ตกปลาแน่เก็บผักแน่ ลงทะเลเก็บหอยเก็บปูเก็บปลาแน่ เดินชมแน่นะจ๊ะเนาะ ไปเรื่อยๆละปลารถขายโอ่งจ้ะ ตัดถั่วได้งามบน เนียบคักจะเบิ่งเขาเจ้าตัดพุ่นน่ะ สวยงามขนาดเนียบเลยล่ะ มิสเตอร์เพอร์เฟกต์ <laughs> ตัดได้งามมาจ้ะเนาะ เนียบขนาดทอกันเดะเลย บ่มีขาดมีเกินออกมาแม้แต่ใบเดียววิตามินเดียวเส้นเดียว จวดจริงๆ <laughs> รั้วบ้านของคน DENMARK ส่วนมากก็จะเอาเศษเป็นเอปลูกต้นไม้นะจ๊ะเนาะ ก็คือกันอะไรก็งามไปอีกแบบหนึ่ง สุดยอดเลย ที่มาทางบ้านจอย ลัดป่าลัดดง ลัดป่าลัดดงลัดเขากับบ้านจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ กันย่างเก็บเห็ดมันจริงๆมันบ่เมื่อยเด้ เพราะมันค่อยๆย่างค่อยๆเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เวลามาย่างออกกำลังกายก็ไปทิศเนี่ยเพิ่นพาเฮาย่างฝ่าวย่างเร็ว ให้อยู่ย่างซุมื้ออยู่ ก็เลยบ่เมื่อย กันโดนๆมาย่างเทื่อละโอ้โห มื้ออื่นเช้าย้านลุกบ่ได้พุ่นแหล้วเจ็บปวดขาแข้งไปหมดเด้อจ้ะ อันนี้สีฟ้านี่เป็นแท่งน้ำเด้อจ้ะเด้อ เป็นแท่งน้ำที่จับจ่ายไปไว้ใช้ในหมู่บ้านจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แท่งน้ำสำหรับหมู่บ้านจอยสีฟ้า เขาเรียกว่าแท่งน้ำที่เก็บน้ำนะจ๊ะเด้อ ที่เก็บน้ำของหมู่บ้านจอย จัดเก็บน้ำไว้ก็ปล่อยไปน้ำ หลังคาบ้านเรือนคนเนาะจ้ะเนาะ ป่าน้ำนอง คนก็มาเดินออกกำลังกาย คนทั้งแรงทั้งจูงมา แล่นไปลัดป่าไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นเขียวๆพุ่น ว่าเสียใจ เดี๋ยว สิพาไปเก็บไอ้ยอดกวางตุ้งจ้ะเรียกว่ายอดอ่อนๆมาเฮ็ดราดหน้ากุ้งกับปลาหมึก จะซื้อกุ้งกับปลาหมึกไว้อยู่ ใส่กับเส้นเล็ก เส้นเล็กกุ้งปลาหมึก มื้อนี้ก็ให้เบิ่งแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ เห็นจอได้สุดท้าย in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมาสรุปเจ้าเฮ็ดอีหยังไอ้ For fende skat ไม่หานี่ ผ้ายางผ้าเลาะผ้าเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตีโค้งขึ้นไปบ้านจอยอยู่มุมพุ่นเพิ่นจะบ้านจอย ข้างฟ้าสูงๆ เดี๋ยวสิพามาเก็บยอดกวางตุ้งอ่อนๆ ไปฝากไอ้ น้องหญิงฝากหมู่นะจ๊ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่ได้เก็บดอกเห็ดมื้อนี้ไอ้มื้อไอ้ตอนนี้เพราะว่า พายแล้วมันยังออกกำลังกายนะจ๊ะเนาะ ไปถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆทางคนเขาเจ้ากำลังปลูกหญ้าพ่อแม่พี่น้องเขียวๆ มันเป็นอย่างระยะที่ขี่ลงไปลงมาจ้ะ หาผู้บ่าวก็พอไป อืมพุ่นนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มนะจ๊ะเนาะ ฟาร์มไอ้ฟาร์มไอ้หยังก็ล่ะ ฟาร์มม้าฟาร์มงัว ของเขาเจ้า ฟาร์ม ไปสีเขียวรอบด้านเอาไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ